사실은 처음 봤을 때부터 그댈 좋아했다고 말하기가 내겐 참 어려웠던 거죠. 먼저 연락하지 않으면 그댈 놓칠까봐 문자를 쓰 고
สวัสดีครับ
또 보고 지우길 반복했죠. 깊어지면 상처뿐일 거라는 생각에 두려움이 건 사실이지만 간절한 마음으로 기도하고 바랬던
เพื่อมีคนอยากเห็นหน้าไงแบบว่าวันนี้แบบว่า ยังไม่มีเว็บ แคม
Yeah, I'm in love.
คือเดลใส่เสื้อกล้ามอยู่ครับผม
I fall in love.
เพลง I'm in Love ครับผมของพี่แซมครับ
그대와 함께하면
โย่สวัสดีครับ
세상은
everybody
아름답죠. Yeah. Never thought I'd get to see the day where I can tell you how I feel. 'Cause all the stress of just confessing messed with me until I didn't want to take it anymore.
พักผ่อน
And I just wanted to say
พักผ่อน อะไรครับผม เดี๋ยว
that I love you. I repeat it till the end of my days.
ก็พัก ผ่อนนะ
I'll say it twice and sing it third. 너를 사랑해. You were my first, I'm fully yours. 말을 했어. 내가 너 를 사 랑한다 알면 했 어.
อะไรบิ๊กมึงหายตัวไปไหนไม่รู้เนี่ยโห
You're mine and I will always try to keep things together.
ผมแบบ
Always forever.
ไม่เล่นเกมกับคุณบิ๊กแหละครับผม ไม่ไหวนะ
I'm in love. I fall in love. Yeah.
อะไรวะ
그대와
ไม่งั้นจะพาทัวร์อะไรครับ ไปทัวร์ไหน
세상은 너무 아름답
ไม่รู้อะนอน กี่โมงอะเจ้ากี่โมงอะ เออมึงหายไปไหนไม่รู้เนี่ยบิ๊ก เออไม่ไหวนะมึงกลับมาเล่น เล่นเกมบ้างดิ สวัสดีครับ ว่าไงครับผมว่าไงครับ พี่ดิวอะไรครับผมอันนี้ไม่ได้ชื่อไม่ได้ชื่อดิวครับ เรียกชื่อผมไม่ถูกเลยครับผม สวัสดีครับ คิดถึงพี่บิ๊กเหรอเห็นว่ามีคนคิดถึงมึงด้วยบิ๊กมึงต้องกลับมาเล่นเกมกับกูแล้วจริง อืม ใช่ปะ เออไม่ไหวแล้วนะ ฮะ กำลังจะหายอะไรวะ ไม่ไหววะบิ๊กอะไรของมึงวะ อะไรของมึงเนี่ยอู้ ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอ้ยก้อนเมฆมันเยอะว่ะปัดก้อนเมฆดิ ปัดก้อนเมฆดิ ปัดเมฆยังไงวะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นไรกูจะปล่อยมึงนกเหมือนกับที่กูนกบ้าง เกี่ยวอะไรกับมึงนกอะบิ๊กไม่เกี่ยวป่ะ ไม่เกี่ยวกันเลยป่ะเพื่อน เกี่ยวอะไรวะ อะไรวะ อะไรของมึงวะ เออไม่ไหวไม่ไหว ไหววะบิ๊ก อืมบ๊ายบายครับสวัสดีครับพวกเด็กๆเด็กๆเด็กๆไปนอนครับผมเด็กๆอ่ะ เด็กๆไปนอนได้แล้วแบบเที่ยงคืนอ่ะโอ้โห เกินไปปะเกินไปเกินไปแล้วเออเกินไปดิ ไปแล้วเดี๋ยวผมไปอาบน้ำนะครับผม ใช่ ต้อง ไม่ง่วงครับผมมากินกาแฟตอนเที่ยงคืนครับ <laughs> กินไปเรื่อยอะ โอเคครับผม อ่า มาตอนไหนอ่ะ ครับผมฝันดีครับฝันดีครับใครเป็นนอนฝันดีครับผม ยังไม่อาบน้ำครับผมใช่ครับ save ไลน์ด้วยนะไม่ save ไม่ save ไม่ save ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอันนี้คือ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ แต่มันชอบมีคน save ไลฟ์เดลใน YouTube นี่ก็ไปหาเอาใน YouTube ได้นะครับเผื่อมีคน save นุ่ง save ไลฟ์ไว้ เคนะเคนะ เคละ ได้ครับผมถ้าเกิดคุณไม่มีเรียนก็ ดูได้ครับแต่ว่าไม่มีอะไรนะครับผมแค่แบบว่ายืนคุยกับตัวเองไม่ใช่ยืนคุยกับตัวเองนั่งคุยกับตัวเองอยู่ครับผม อ่า โอเคครับ โอเคครับผม โอเคครับผมฝันดีครับผมเดี๋ยวจะไปละโอเคนะฝันดีครับ เสื้อขาวดีอ่ะ ขอบคุณที่ชมนะ เสื้อขาวอีกแล้วเสื้อขาวอีกแล้ว โซกาแฟสักโซ นี่กาแฟ ได้ครับเพลงนี้จบแล้ว ได้สิ โอเค ไปละ บ๊ายบายครับ ไปละฝันดี ฝันดีนะ บ๊ายบายครับ